สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ร้านไหนครับ
วันนี้เรามาเที่ยวร้านกาแฟอะไรครับ
ร้านอะไรเอ่ย
ร้านกาแฟที่ฟัน
ชื่อร้านอะไร platoo butter cake
ปลาทูวาเค้ก อ้าว
ณซอย 5นะครับ ค่ายสุรศรีนะครับ
ได้รองเท้าหลุด
โอ้ยร้านน่ารักน่ารักนะครับนี่วันนี้เจ้าของร้านอยู่ด้วยนะครับนี่เจ้าของร้าน
รองเท้าหลุด
ตั้งหน้าตั้งตาทำ นี่
อร่อยเปล่าไม่รู้นะ นี่
ได้เรื่องหรือเปล่าครับ
ได้ไปแล้วนะคะ โอเลี้ยงปั่น
ทีเด็ดนะครับมาต้องนี่เลยครับ
โอเลี้ยงปั่น
1 แถม 1ครับ
ยังกลัว
นี่เราให้เอากลับบ้านเลยพี่ไว้รถคันนี้กะ
<laughs>
อ่ะไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูวิวในร้านกันไป
เอาก้าพาไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ
ลงเองได้ค่อยๆลงนะอ้วนมากอ่ะ อ้วนมากไป
โอเคไป ก่อนเข้าร้านมีวัดอุณหภูมิด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยช่วงนี้ ช่วงโควิดนะครับ นี่
โอ้ยพี่มาแล้ว
อาติ มพาไปเลยครับ
เดี๋ยวมานี่แล้ว
ภายในร้านเป็นยังไงบ้าง ออก้าพาไปครับ โอ้โหเด็กๆชอบครับบรรยากาศร้านน่ารักน่ารัก
มันจะผ่านนะกลัว
มุมกาแฟแบบ สวยๆสบายๆครับตรงนี้
เอาจากบ้าน
นี่
อันนี้บ้านหนู
มีจุดถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะครับ
อันนี้บ้านชิดกันเลยอ่ะคือบ้านของเรา
กล้านั่งหน่อยครับ โอ้เด็กๆชอบครับบรรยากาศแบบนี้เด็กๆชอบ
นี่อย่างวะ
โอ้โห
นี่อย่างวะเป็นฟัง
วันนี้ออก้าเอารถ ของเล่นมาเล่นด้วยนะครับเอารถมาฝากเพื่อนด้วยใช่ไหมครับวันนี้ ใช่ไหมครับเอาอะไรมาฝากเพื่อนครับรถอะไรครับ
แหม่
ออก้าซื้อมาจากไหนครับบอกเพื่อนครับ
ที่โรบินสัน
อ๋อซื้อที่โรบินสันนะครับซื้อมา3 คันนะครับ
ไม่มา
ของติมรถอะไรครับของไอติมรถอะไรครับ
รถดับเพลิง
อันนี้รถดับเพลิงเหรอครับ
แล้วของก็เป็นรถตำรวจ
อ๋อ ออก้าเป็นรถ อะไรครับเขาเรียกรถอะไรครับ
รถตำรวจ
เฮ้ย รถถัง
อ้าวไม่ใช่
มันคือรถถังใช่ไหม
มันคือรถตำรวจคันใหม่
อ๋อรถตำรวจเหรอ
คันใหม่เลย
โอ้
มีที่นั่งข้างบนด้วย
โอ้มีที่นั่งด้วยนะครับอีกคันรถอะไรครับอีกคันรถอะไร
ก็คือรถดับเพลิง
เนี่ยอีกคันในมือรถอะไรครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
รถสปอร์ตกับกา
รถ สปอร์ตกัปตันอเมริกานะครับ ซื้อจากโรบินสันมาเมื่อกี้นะครับ3 คัน โอ้ซื้อมาฝากเพื่อน1 คันนะครับ
ตุ่มถึงมาไหม นี่ข้างบนมันมีที่ฉีดน้ำสองอัน
โอ้ฉีดน้ำช่วยรถคันที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ รถติมช่วยทำอะไรครับ
เพื่อฉีดน้ำ
ฉีดน้ำเหมือนกันนะครับโอ้ไฟไหม้เหรอครับรถคันที่คว่ำ อ๋อ
แต่รถอีกคันหนึ่งยังไม่มา
อีกคันอยู่ไหนครับ เอามาช่วยครับอีกคันมาช่วยครับ ผมไปช่วยครับอุบัติเหตุนะครับ อ๋ออีกคันกำลังมา ช่วยนะครับ
อีกคันหนึ่งยังไม่มา
เอ้า ของไอติมกำลังมาเหมือนกันนะครับ
รถมันมา
ไอติมกำลังมาเรื่อยๆครับ
แข่งกันก่อน แล้วมาจอดแข่งกันว่าใครถึงก่อน
เอามาพร้อมกันครับ
คันนี้ถึงก่อนเร็วมาก
ถึงแล้วทำไงต่อครับ
อันนี้มันกระโดดมา
ถึงแล้วทำไงต่อครับ
ฉีดน้ำเลย
ฉีดน้ำครับช่วยครับ จินตนาการสูงมากครับ
แล้วทำไมแล้วเสร็จแล้ว
ช่วยได้ยังครับ
อยากมาชวนไอติม
<laughs> อย่าเกกันนะครับ เป็นเพื่อนกันครับ
นี่คือรถโรงพยาบาล มีที่ฉีดน้ำอยู่ข้างบน
อ๋อมันมีฉีดน้ำ
เห็นป้ายยังเนี่ยล้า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 
พ่อยังไม่เห็นน้ำเลยครับ พ่อยังไม่เห็นน้ำจากรถเลยครับ
อันนี้
ไหนไม่ออกตรงไหนครับน้ำออกตรงไหน
อันนี้
อ๋อน้ำแรงไหม
แรง
แล้วมันต้องไปเอาน้ำที่ไหนครับถ้าน้ำหมด
รถคว่ำมันยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมด
ป้ารถคว่ำ ว่าคันนี้ข้ามอีก
ครับคุณแม่ คุณแม่รู้สึกจะชอบบรรยากาศตรงนี้นะครับ
เรียกกันที่ประเทศเพื่อนกันที่ประเทศเพื่อน
ฟินนะครับ ร้านประจำ เด็ดไหมครับเมนูนี้ ต้องมาต้องลองนะครับใครๆที่มาร้าน
จริงๆเลย
ปลาทู butter cake ณซอย 5นะครับค่ายสุรศรีนะครับต้องเมนูนี้เลยครับ
อุ้ย คันนี้ก็ใกล้ข้าม
โอเลี้ยงปั่น
โอเลี้ยงปั่น
ไม่ใช่คันนี้
เพราะว่า
ไม่ใช่คันนี้คันนู้น
แม่ไม่กิน
มันแกล้งครับ
พวกชานมอะไรพวกนี้กินไม่เป็นอะไรที่มันใส่นม
อ๋อ
เราก็เลยมีเมนูประจำตัว
เมนูนี้ครับเด็ดนะครับต้องลองสั่งนะครับ
น้ำละวืดน้ำละวืด เราไปเติมให้มันใกล้ๆกันก่อน
เดี๋ยวดูเด็กๆครับทำอะไรกันครับ ช่วยได้ยังครับอุบัติเหตุ
เสร็จแล้ว
โหช่วยนานมากเลยครับ
เราก็เติมตอนนี้ค่ะ รถชนรถคันนี้ก็รัก
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเด็กๆครับบ๊ายบาย